สวัสดีครับโหวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire กับพี่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ ผมเลเวลตอนนี้ประมาณ 19 ได้แล้วนะครับทุกคน แล้วนี่คือ ผมนะครับ ชื่อยำยำกุ้ง655นะครับ ส่วนอย่าลืม add หาผมด้วยนะครับ แล้วส่วนพี่ของผมก็ชื่อหงอคงตามนี่เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกับพี่นะคะผมจะไม่ได้เล่นมาในจะไม่เล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะคะ ผมจะมาเล่นโหมดนี้นะคะ ทุกคนไปดูกันเลยครับทุกคน เอาเรามาเล่นหมาป่าเดียวดายกันไหมทุกคนเอาเราไปเล่นแบบนี้ดีกว่าทุกคนไปเลย ไปดูกันเลย5 3 <coughs> ไปเลยไปดูกันเลย โอ้โหโอ้อะไรเนี่ย บอสเป็นอมตะ10 นาที
2 3 5 6 7
เฮ้ยผมเคยเล่น
9
มา2-3 ได้แล้ว
เขามาเรา
สักประมาณ2ตาได้แล้ว
เจไม่อยากเรื่อง ด่านนี้ไม่
ที่อยากเล่น
ดูนานี้
ด่าน
เราต้องรอ10 นาทีเลย
นี้สนุก
โอ้ทุกคน
มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะ
เราเข้าเกมผิดอะทุกคน เอ้ย
นมเราเยอะ
ได้แล้วถ้าประมาณ2 บาทเองอะจริงก็จริง
แต่ก็สนุกอะเราชอบด่านที่มันแบบปันปันอะไรเนี่ย
นี่อะซื้อให้หมดไปเลย ซื้อให้หมดซื้อปูนมั่วๆเป็นอมตะด้วย
โอ้คนหาย อ๋อมาแล้วเออ
เฮ้ยเหมือนคราวนี้ มา
ไม่เราเลือก
ทำไมที่สาม
เย้ไม่
ปืน
คน
เป็นอมตะเราจะได้เล่นได้สักที
อะมันจะแบบ ตอนเราเลือกปืนอะตอนเราเลือกปืนใช่ป่ะแบบตัวเราจะแบบ
ตกใจหมดเลยคิดว่าจะเหมือนที่เคยเล่นกันไว้นี่นะ
ขาย
ปืนไม่กี่บาทนะคะทุกคน 2 บาท2
อันนั้นมัน
บาททุกคนบางอันก็อาจจะ1 บาทนะ
ใจแก
ใช่ครับ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
ไม่ใช่ เขียวหวานกับเสียนี
ไม่โดนอ่ะทุกคนมา
ไม่ใช่เสียนี เขียวหวานเสียนาเสียฟ้า
อุ้ยเหมือนเขายิงเราเฮ้ยไม่ใช่แล้ว ว้ายำยำกุ้งตาย
อย่าปากอย่างนั้น เราอยากจะหลบปากหมามาได้
มาดูครับ อ๋อเอาเป็นอมตะเหรอ เฮ้ยเหมือนโหมดนี้จะแบบเกิดได้เรื่อยๆเลยนะ
ตัวเราเล่นด่าน
อ๋อเขายิงกัน10 นาทีหรือเปล่าแบบเป็นอมตะแล้วก็เกิดใหม่
ถ้าโทรศัพท์เราค้างมากเลย แกตรงนี้
แบบดีเกิน
เฮ้ยด้านบน
ชอบมาก
ต่อยเรา
มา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 โอ้มายิงหัว ยิงหัวก็มาครับทุกคน
อามันเซมัน
ครับผม ไม่มียาครับทุกคน
เนมันเด
ผมไม่มียาเลยนะครับทุกคนเอาทำยังไงดีทำยังไงดีแล้วดู damage ผมเยอะที่สุดได้
เธอเราว่าเราออกกันดีกว่าไหมเราไม่ชอบด่านนี้เราออก
โหจะตายอยู่แล้วเลือดเหลือ 10 เลือดเหลือ10
ขอยิงคนอีกตัวห่นึ่ง
หนึ งสองสามออก
คือไม่มียาครับทุกคนฮะขอหน่อยขอหน่อยขอบคุณขอบคุณ
เราออกแล้ว สีเลย
อุ้ย2เลยเหรอ
เอาไปแล้ว
ตอนนี้พี่ก็เจ๋งก็ให้ยาผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูขึ้นมารัวๆผมจะเล่นแบบนี้นะครับแบบยิงแล้วก็เกิดใหม่นี่แบบดีดีแบบ ไม่ต้องรอใครเลยครับทุกคน เอ้าแล้วเราตายยังไงออกแบบเหรอ น่าจะใช่ ผมเจอคน มา ติดล้อนี่ยิงมั่วไปเลย ยิงมั่ว อ๋อเห็นคนละ มา โอ้ยิงไม่โดนเลยถ้างั้นผมลงไปฆ่าเลยก็แล้วกันทุกคน โอ้ยผมโดนยิงเจ็บเกินโอ้ยติดอ๋อไม่ติดแล้ว โอ้โอ้เจ๋งพี่กูตอนนี้พี่กูเจ๋งตายเอ้าเดี๋ยวยำยำ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเฉียวหัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเจ็บโอ้ย คืออาตายยำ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 กุ้งตาย เอาผมว่าผมเลือกยายสักเยอะๆไปเลย ทุกคนเมื่อกี้แม่ผมเรียกนะคะทุกคน
Double kill.
เอ้าไม่มีปืน ไม่มีปืน ไม่มีปืนไม่มีปืนไม่มีปืน ต่อยจะตายเขาจะตายเหรอ มา นี่เนี่ย มา เพื่อตายเลย
Double kill.
สุดยอดผมตายเป็นได้ อ๋อมันจะมีเงินอยู่5 บาทนี่เอง สุดยอดไปเลย นี่แน่
Double kill. Triple kill.
ผมฆ่าแทบไม่ได้เลยพี่ชาย โอ้ย โอ้ my god ดูผมยิงใครไม่โดน โอ้ my god สุดยอดไปเลยครับทุกคน มา พี่กูเจ๋งพูดว่าคนแจกเป็นยำยำกุ้งแต่ไม่ดูตัวเองนี่ค่ะทุกคนตายไปแล้วไปห้าเหมือนกันแล้วทุกคน
Double kill.
โอ้ยำยำกุ้ง ทำไมกันครับเนี่ยโดนยิงตลอดเลยเขาเป็นยอดนักสืบกันนะเนี่ย
Triple kill.
ตอนนี้ยำยำกุ้งรอดไป10 คิวเดี๋ยวตายโห โอ้ my god ตอนนี้เราเหลือ2 คนนะคะทุกคน2พี่น้องคนนี้ที่เป็นญาติกันไม่ได้เป็นพี่น้องจริงๆมาดูกันว่าใครจะโหดกว่ากัน มา มา โอ้ my god ผมว่าไปดักตรงนี้ดีกว่า ไม่มีคนนี่น่ะ ไม่มีคน ไม่มีคน โอ้ยมีคน โอ้ยสวยแล้วไม่มีไอวอวิ่งได้เฮ้ยผู้ชมอุ้ยสเปปจุกไปแล้ววิ่งไปพี่ตูนวิ่ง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 ไปพี่ตูนเราจะปั๊มยา ปั๊มยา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  ตอนนี้พี่เจ๋งล่อไป8ตัว สุดยอด ไม่ตายไป8มามา มา ไม่เจอใครเลยนะเนี่ยเราเป็นสองพี่น้องที่ มีคนอยู่
Double kill.
ตายจนได้ ดูผมทุกคนน่าจะแสบหู ผมว่าทุกคนไม่แสบหูหรอก มา มาเอาไปลืมซื้อไอวอลลืมซื้อไอวอลเฮ้ยอยู่ด้านหลัง
Double kill.
โอ้ยลืมไปพี่กูเจ๋งไม่ใช่ศัตรูลืมไปโอ้ยโดนยิงเจ็บเจ็บเจ็บจุกจุกไปเลยคน ล่อไปลดไป50มา ผมตายไป6ตัว โอ้ my god โอ้ยยิงหัวไม่โดนเกือบแล้วทุกคนเกือบเขาเกือบโดนหัว โอ้ my god โอ้ยแบตเตือน
Double kill.
มาผมยิงหัวผมยิงหัวทุกคนครับผมยิงหัว ฮิวฮิวฮิว โอ้ยเราตาย
Triple kill.
พวกเราไม่หมายเพราะพวกเราตายล่อไปเยอะเลยนะเนี่ยทุกคน เอาให้เวอร์ โอ้ย เล่นหัวไม่โดน24ต่อ26 5ผมนี่แบบไม่รู้จะชนะหรือเปล่า เพราะมีสิทธิ์ชนะก็ โอ๊ยมันแอบอ้อมหลังเรา
Double kill.
เขาแอบอ้อมหลังเรานะคะทุกคน โอ้ my god เอา เป็นอมตะวิ่งแบบพี่ตูแล้ว ไม่กูเจ๋งไม่ได้แบกหรอกกูเจ๋งตาย14 ก็แบบแบกเหมือนกันเนาะแบกเหมือนกันเนาะแต่ว่ากูเจ๋งจะตายกว่าแต่กูเจ๋งจะฆ่าเยอะกว่า damage เยอะกว่าเป็น1,200เลยนะเนี่ย1,200เลยนะเนี่ยทุกคน มันจะแอบซุ่ม
Double kill.
สวยงามสวยงาม โอ้ยตอนนี้สกอร์เราเกือบจะนำเขานะอีกแค่1 kill นะคือสู้สบายจริงสู้สบายมาก แค่ยืนอยู่ตรงนี้ ผมเลือดจะ200โอ้เจ็บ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  ฮิวฮิวฮิว ฮิวฮิวฮิว ฮิวฮิวฮิวตอนนี้พี่ก็เจ๋งตาย16แต่เราก็ยังคิวไม่เท่าพี่ก็เจ๋ง
Double kill.
โอ้ยเขาแอบอ้อมหลังมายิงเราทุกคน ไม่เป็นไรมาโอ้ยซื้อของกันมา
Double kill.
12ตัว มายิงหัว หลบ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  หลบหลบ มา มา สิครับ โอ้มาอุ้ยตาย22แบบเดี๋ยวเขาจะอ้อมหลังมาเราต้องวิ่งหลบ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 ฮิวตรงนี้ฮิวตรงนี้โอ้หลบ
Double kill.
ตอนนี้ damage ผมใกล้จะเท่าพี่กูเจ๋งแล้วได้
ค่า20ได้17
ผมฆ่า10ตาย12แต่ damage เกือบจะเท่าพี่กูเจ๋งแล้วนะอีกแค่แบบประมาณ400นะ มา400แหละได้กลมๆกลมที่ไหน โอ๊ย หนีแล้วหนีแล้ว
ผมจะตายอยู่แล้ว
หนีแล้วหนีแล้วยำยำกุ้งจะตาย
พี่อะไร
พี่ผมชื่อหงอคง09แต่จริงๆแล้วผมคือ คนที่เล่น Free Fire แบบยิงหัว อัตรายิงหัวไม่ได้
4 3
1 0หมดเวลา
เวลาเลย
หมดเวลาที่ไหนเราชนะ แบบ เราชนะขนาดเหลือ2คนยังชนะได้ค่ะทุกคน วิสนุกไหมเนี่ยทุกคน damage เกือบเท่าพี่กูเจ๋งแล้วเนี่ย
นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ตอนนี้พี่กูเจ๋งก็อัด
อย่าลืมกดช่องกูซี channel ด้วย
ตอนนี้พี่กูเจ๋งก็อัดเสร็จแล้วนะครับแต่ผมยังอัดไม่เสร็จก็แล้วกันเพราะผมจะเล่นให้ทุกคนดูถึง2เกมไปดูอีกเกมหนึ่งไป มาเป็นหมวดเดิมหมวดเดิมหมด
อ้าวไหนบอกอีกเกม
ไม่เอานี่อีกเกมนึงอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง ตอนนี้พี่ก๋วยเตี๋ยวก็ปวดอุจจาระอาจาระปัสสาวะเอ้ยปัสสาวะ
ชนะ
<laughs> นะคะทุกคน มาโอ้คราวนี้มีสี่คนสนามเด็กเล่น ตอนนี้มีเพื่อนหลายคนไม่มีสี่คนเหมือนเดิมฮะ What ฮะ มัน รู้สึกยังไงเนี่ย ใช่เหรอเนี่ย ที่ใช่เหรอใช่เหรอ ฮะ ฮะฮะ อะไรเนี่ยคืออะไร ทุกคนคืออะไร ทำไมเนี่ยมันคืออะไรนี่เล่นอยู่เหมือนเดิมเลยนี่ ว้าวมันเป็นด่านนี้รอตั้ง59นาทีตอนแรกเนี่ยสักประมาณ1ชั่วโมงครับทุกคนเราต้องรอสักประมาณ1ชั่วโมง โอ้ อะไรนั่นเนี่ย ทำไม โอ้ทุกคนเราต้องรอ1ชั่วโมงกว่าจะเล่นได้แล้วก็จบคลิปไปเลยครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วผมบ๊ายบาย